สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา all day test กันกับเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งฝนทิพย์เนาะแป้งตัวนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์อยากจะให้ต่อเนี่ยได้ทำการทดลองเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ วันนี้ก็มาทำให้แล้วนะคะเนาะหลังจากที่ได้ใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยหลายๆอย่างสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้นะคะ เรามาดูสรรพคุณกันกับเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะจ๊ะแป้งตัวนี้นะคะฝนทิพย์ Powder เป็นแป้งผสมรองพื้นผสมสารบำรุงผิวสูตรพิเศษจากเกาหลี ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ไม่เหมือนใครทำให้เนื้อแป้งบางเบาแต่ปกปิดได้อย่างเรียบเนียน เนื้อแป้งเนียนละเอียดขั้นสูงสุดพร้อมนวัตกรรมแป้งผสมสารสกัดจากธรรมชาติเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ด้วยสารสกัดจากคาโมไมล์กระบองเพชรแล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกที่จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นและไม่อุดตันรูขุมขน ผิวเรียบเนียนละเอียดพร้อมการปกปิดและบำรุงในขั้นตอนเดียว ตลับของเขานะคะก็จะมาในรูปแบบสีทอง ตัวตลับเนี่ยมันมีความหรูหราแล้วก็มีความสะท้อนได้สวยงามเลยนะคะ ด้านในเปิดมาก็จะเจอกระจกที่ใหญ่โตอลังการนะคะ แล้วก็มีพับตัวนี้นะคะ เป็นพับที่สามารถสอดมือเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกกั้น เป็นพลาสติกกั้นตัวเนื้อแป้งนะคะสำหรับตัวแป้งนะคะเขามีทั้งหมด สาม เบอร์นะคะ ต่อซื้อมาเป็นเบอร์ เอฟ ที ศูนย์ สาม คือเบอร์ที่เข้มที่สุดของเขานะคะ มาในขนาดปริมาณ เก้า กรัมนะคะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงคำเคลมของเขาไปแล้วนะคะ เราไปดูในเรื่องของผลการใช้กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดกันนะคะ เดี๋ยวต่อจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนว่าความแตกต่างระหว่างครึ่งหน้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต่อขออธิบายในเรื่องของนะคะสภาพผิวของต่อเนี่ยก็เป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ ช่วงบริเวณกรอบหน้าหรือว่าบริเวณอื่นๆนะคะ ก็ผิวปกติหรือบางทีก็รู้สึกว่าจะแห้งด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ช่วงบริเวณ T-zone นะคะ ก็จะมีความมันนะคะ ก็จะมีความมันมากกว่าบริเวณอื่นๆนะคะ มาใช้เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ โดยที่เราไม่ใช้รองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ ให้เห็นประสิทธิภาพของแป้งตัวนี้ไปแบบชัดๆกันเลยนะคะ ต่อว่าเนื้อแป้งอ่ะเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับสีผิวของต่อนะคะ แล้วก็มีความปกปิดได้พอสมควรเลยอ่ะ การปกปิดนะคะ ต่อว่าถือว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นอีกหนึ่งตัวที่สามารถปกปิดได้เยอะพอสมควรเลยนะคะเนาะก็ต่อรู้สึกว่าการปกปิดของนางเนี่ยปกปิดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่านางเก่งเลยอะในเรื่องของการปกปิดนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่มันมีความ smooth มีความเรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้คือบอกเลยว่าเรื่องของการปกปิดเนี่ยต่อยกให้เลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของพวกรอยสิวรอยดำใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังจะต้องพึ่งคอนซีลเลอร์อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้มีรอยสิวรอยดำใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าตัวเดียวก็คือจบเลยนะเนี่ย ต่อรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีแบบพอๆกับรองพื้นเลยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีความหนักผิวหนักหน้าเลย แต่ว่ามีความเนียนกริบของผิว แล้วก็เบลอผิวได้สวยมาก ให้ผิวที่ texture สวยมากๆนะคะ อันนี้นะคะต่อซูมผิวให้ดูนะคะ ระหว่างสองฝั่ง จะเห็นว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ย ปกปิดได้ดีเลย แล้วก็ให้การปกปิดรูขุมขนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ดูผิว smooth ผิวเนียนทุกอย่างโอเคหมดเลยอะแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยก็สามารถปกปิดไปได้เยอะพอสมควร ให้ดูในส่วนของหน้าผากนะคะ หน้าผากเนี่ยต่อจะเป็นพวกรอยสิวรอยดำเยอะ ก็จะปกปิดได้ไปแบบเยอะเลยอะคือต่อชอบในเรื่องของการปกปิดแล้วก็การยึดเกาะกับผิวมากๆเลย คือแบบพอทาปุ๊บ แล้วมันก็คือยึดเกาะกับผิวโดยที่แบบทำให้ผิวของเรามีความ smooth ความเนียนขึ้นมาโดยทันทีเลยอะอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ต่อชอบเลยสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้ตอนที่ทาไปเมื่อกี้นะคะ พับตัวนี้มันมีความเนียนแล้วมันมีความนุ่มมากๆ พอเราแตะเนื้อแป้งไปอ่ะแล้วเราเอาขึ้นมาทานะคะ ทาได้แบบรวดเร็วแล้วก็มีความเรียบเนียนจริงๆนะคะ มันให้ปริมาณเนื้อแป้งที่แบบเราทาในบริเวณกว้างได้เยอะนะคะ โอ้ตรงเนี้ยคือตรงนี้ต่อจะเห็นว่าเป็นพวกรอยสิวรอยดำเยอะนะคะ สิวมันยังแบบเป่งๆอักเสบอักเสบอยู่เลย แต่เจ้าตัวนี้สามารถที่จะแบบ coverage นางได้จ้ะ เฮ้ย ต้องให้นางแล้วนะ รู้สึกว่าหน้านางค่อนข้างมีความเรียบเนียนมากเลย แต่อย่างที่ให้ดูนะคะ หน้าผากมันก็จะมีเป็นรอยสิวแบบดำๆใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ อย่างที่บอกไป แต่ว่าแบบหน้าเนียนหน้าสวยมากๆเลยอะชอบ มาพูดถึง first impression ของเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ต่อชอบตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ต่อค่อนข้างที่จะชอบแพ็กเกจที่มีความแบบหรูหราและไม่มีความกองแก๊งนะคะ ตรงนี้คือถือว่าทำแพ็กเกจออกมาได้ดีเลยนะ พอเปิดเข้ามาด้านในนะคะ ต่อก็จะเจอกับพับนะคะ ซึ่งพับเนี่ยก็มีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอยิ่งไปใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันให้ปริมาณแป้งกับหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็สามารถทาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้การแบบยึดเกาะกับหน้าได้ดีแบบทัชทัชไปแป๊บเดียวก็คือสามารถทาได้ทั้งหน้าแล้ว แล้วก็มีความเนียน มีความ smooth มีความนุ่มนะคะ ก็ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะ มีตัวกั้นแป้งแบบนี้นะคะทำให้เราสามารถทาไปแล้วก็ดูกระจกได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะสำหรับแพ็กเกจเนื้อแป้งเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะ คือพอทาไปครั้งแรกแล้วก็มีความประทับใจเลยคือ เนียน smooth ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว first impression นะคะ แล้วที่แบบ happy มากๆ คือมันไม่มีความหนักผิวเลยอะไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าเราทาแป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดได้ดีขนาดนี้นะ ความรู้สึกเหมือนแค่ทาแป้งฝุ่น โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะอย่างที่บอกไปนะคะ หน้านี้ก็ไม่ได้มีการใช้รองพื้นหรือใช้คอนซีลเลอร์ใดๆเลยนะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าประสิทธิภาพของแป้งตัวนี้นะคะ ในระหว่างวันเนี่ยหลายๆชั่วโมงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง มีการคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้แค่ไหน แล้วก็ประสิทธิภาพในระหว่างวันเนี่ยจะมีการยึดเกาะกับผิวได้แค่ไหนนะคะเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันนะตอนนี้นะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงสามสิบแปดนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวหกชั่วโมงแล้วก็สิบสองชั่วโมงต่อจะกลับมาอัปเดตหน้านี้ให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้นะคะต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ต่อออกจากบ้านมาแล้วค่ะแล้วก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ให้ดูสีของหน้านะคะ กับแสงธรรมชาติเห็นไหม หน้าค่อนข้างที่จะให้ผิวที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ดูมีความเป็นผิวดูมีความเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะคะ ก็ต่อรู้สึกว่าเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค ทุกอย่างดูโอเคหมด แล้วก็ไม่มีความหนักผิวหนักหน้าเลยนะคะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสองโมงห้าสิบสี่นะคะ เป็นเวลาประมาณสามโมง เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ให้ดูหน้า หน้าก็มีความเงาเงาขึ้นนิดนึง ไม่หนักผิวไม่หนักหน้าเลย แล้วก็รู้สึกว่ายังบางเบาอยู่ ไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้คือถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ความมันเนี่ยออกมาน้อยมากๆ แค่มีความแวววาวขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณสิบสามชั่วโมงแล้วนะคะ เนี่ยต่อค่อนข้างที่จะวาวหน้าค่อนข้างแบบเยอะเลยนะคะ ผิวยังค่อนข้างที่จะ matte สนิทอยู่ ก็จะมีแค่บริเวณช่วงหน้าผากแล้วก็ช่วง T-zone เนี่ยที่นางค่อนข้างที่จะมีความเงามากกว่าปกติ ส่วนบริเวณอื่นๆเนี่ยยังรู้สึกถึงความ matte อยู่นะคะ แต่ว่ามันมีความมันออกมาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นความมันที่มากนะ ตรงบริเวณช่วงหน้าแก้มแล้วก็บริเวณเนี้ยยังรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นผิวมากขึ้นด้วยความมันที่ออกมา แต่ว่ายังค่อนข้างที่เป็นผิวที่มีความฉ่ำขึ้นนิดนึง แต่บริเวณหน้าผากเนี่ยด้วยความที่เหงื่อออกอะไรออกนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีความมันมากกว่าปกตินะคะเนาะเรื่องการยึดเกาะเนี่ยก็มีหลุดออกไปบ้างนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยึดเกาะได้ดี แล้วก็เนื้อผิวยังค่อนข้างที่จะสวยมากๆอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนใดๆอะไรเลยนะคะทำได้ดีมากๆแล้วก็เรื่องของการยึดเกาะเนี่ยคือต้องให้นางเลยนะคะ มาซับมันกันนะคะ คือพอซับไปนะนางก็จะมีความมันออกมานะ แต่ว่าในเรื่องของความมันที่ออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวแป้งเนี่ยมีการดูดซับความมันไว้ได้อยู่เยอะมากๆเลยนะคะที่ของผิวที่เราเห็นเนี่ยที่มันแบบดูไม่ค่อยมันอะซึ่งมันดูโอเคมากเลย แป้งมันดูดซับความมันอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมาก แล้วการเป็นผิวของนางคือแบบเออโอเคเลยนะแต่ว่าแป้งเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ควบคุมความมันดีอะไรดีหมดนะคะ ซึ่งโอเคมากๆ หน้ากลับมา matte สนิทแล้วเห็นปะ matte สนิทแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้ส่งสีอะไรอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ หน้าไม่ดูล้าไม่ดูโทรมไม่ดูแบบอ่อนล้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่กระดาษซับมันหนึ่งแผ่น ซึ่งก็ไม่ได้มันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชด้วยซ้ำ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยต่อแบบออกไปรดน้ำต้นไม้ ไปติดโซลาร์เซลล์ ไปเดินอะไรมาที่แบบไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดอะแต่ว่าเรื่องของผิวทำได้ขนาดนี้ เจอแดดเจอลมเจออะไรแบบนี้นะคะ แล้วแบบผิวยังสวยได้ขนาดนี้ต่อบอกเลยว่าต่อให้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเนาะมาสรุปกันนะคะสำหรับการยึดเกาะความติดทน ความควบคุมความมันอะไรต่างๆ คือให้เลยนะคะ ก็ สิบ เต็ม สิบ ไปเลย ต้องบอกว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อแบบประทับใจเจ้าตัวนี้มากๆจริงๆเลยนะคะเนาะอยากจะให้เพื่อนๆไปลองนะคะ เจ้าตัวนี้คือดีจริงๆนะสำหรับผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อนะคะ ต่อรู้สึกว่ายึดเกาะการควบคุมความมันการกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็เป็นผิวเนี่ยให้ผิวที่สวยเนี่ยทำได้ดีจริงๆ แล้วก็ตามคำเคลมที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้คือเนื้อแป้งก็ดีด้วยนะจ๊ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าแม้กระทั่งตัวแป้งที่ทำออกมาเนี่ยพอเราทาไปตัวแป้งก็ไม่ได้มีความร่วนนะคะ ก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายอะไรขนาดนั้นนะคะเนาะแล้วก็พับอะไรเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจนออกมาเป็นเจ้าแป้งตัวนี้ซึ่งคือดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้เห็นทุกแง่มุมของเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยเคยใช้แล้วอย่างเงี้ยชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเล่าให้ต่อฟังบ้างนะในมุมของเพื่อนๆที่ใช้แล้ว บางทีสภาพผิวสีผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แตกต่างกันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะเนาะต่อก็อยากจะฟังว่าเพื่อนๆใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะต่อก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะช่วยในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย